ของครบถูกต้องโอนเงินทันทีจากเพชรบุรี จากเพชรบุรีอำเภออะไรเนาะอำเภอ อำเภอตำบลจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเขาย้อยค่ะ มาจากเขาย้อยเพชรบุรีนะคะมาดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างโอ้โหดีจังเลยเหรียญบาทอ๋อ ไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ไม่เลยไม่ว่ากันอ๋อเหรียญ สิบบาทปีสี่หนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งสามเหรียญ สิบบาทปี คงหลายพศแหละ สี่หนึ่งค่ะ สามบวกสี่อ๋อสามบวกสี่มีสองหลักสองเลท สิบบาทปีสี่สองโอเคสิบบาทปีสี่สองสามสิบเหรียญ สิบบาทปีสี่สองสามสิบเหรียญ เหรียญที่เนี่ยค่ะเขาส่งเหรียญเหรียญที่ป้านารับซื้อทั้งนั้นเลยนะคะสิบบาทปีสี่สองป้านารับซื้อเหรียญละ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้รวมสิบบาทปีสี่สองป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสี่สอง เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทพศที่ป้านารับซื้อนะคะสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพันสิบบาทปีสี่หนึ่งหกสิบบาทสิบบาทปีสี่สองยี่สิบบาทสิบบาทปีสามสี่ยี่สิบบาทสิบบาทปีสี่สามสิบห้าบาทสิบบาทปี สิบบาทปี ปีห้าสามสิบห้าบาทเท่านั้นแหละค่ะปีอื่นไม่ได้รับเนาะ หลายคนจำสลับกันเขาว่าเขาส่งเหรียญห้าบาทปี สี่หนึ่งมาแล้วก็เหรียญสิบบาทปีสี่หกมาเข้าสลับกันสิบบาทปีสี่หนึ่งหนึ่งเหรียญ สิบบาทปีสี่หนึ่งสอง สิบบาทปีสี่หนึ่งสาม สิบบาทปีสี่หนึ่งสี่อ๋อเขาแยกมาอันนี้น่าจะเป็นเหรียญไม่สวยเหรียญบุบใช่ใช่ถูกละอันนั้นคือแปดสิบบาทอันนี้คือหกสิบบาทโดยประมาณนะคะ ค่ะสิบบาทปีสี่หนึ่ง สามเหรียญ เขาเขียนมาค่ะสี่หนึ่งสี่บวกสามนะคะ ก็ตามนี้ค่ะสิบบาทปีสี่หนึ่งไปได้รับสองเลทนะคะคือ หกสิบกับแปดสิบถ้าเหรียญสวยเหรียญปกติเลยไม่บิ่นอันนี้ก็บิ่นนะ เหรียญสวยเหรียญไม่บิ่นเลยก็จะรับอยู่ที่ แปดสิบบาทถ้าเหรียญมีชำรุดมีบิ่นก็จะรับอยู่ที่ หกสิบบาท ของป้านานะไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะรับสตังทอนเหรียญสิบบาทสตังทอนปกติเลยเหรียญสิบบาทสตังทอนปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะคะดูเพียงพศจริงๆค่ะของ สายเหรียญหมุนเวียนนะเขาไม่อะไรมากค่ะดูเพียงพศตรงก็โอเครับเลยรับไม่รับก็บอกไปเลยไม่ ไม่มีขั้นตอนอะไรเลย ไม่ต้องไปดูตำหนิรูปพรรณตรงนั้นตรงตรงนี้อะไรไม่ใช่นะคะ ดูเพียงพศคือพศก็พศจริงๆค่ะเหรียญพศนะคะ หลายคนก็จะรู้เนาะว่าคนที่เขารับเหรียญพศเขารับพศจริงๆ ไม่เกี่ยวกับตำหนิรูปพรรณอะไรทางใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ